จากเพื่อนๆที่เล่นคายักนะครับว่านาวุฒิครับ ถ้าผมได้ปลาแล้วผมจะเก็บยังไง ปลาตัวใหญ่ๆ ปัญหาตรงนี้จะหมดไปครับ ถ้าเพื่อนๆมี นี่ครับ ตะแกรง ผมเก็บปลาไว้ในนี้ ในนี้นะครับ เก็บชะโดได้ทีหนึ่งก็จะประมาณ หกเจ็ดตัว ผมเป็นคายักโมเกน สิบสองจุดห้า แล้วเดี๋ยววันหลังผม ถ้ามีเวลาผมจะพาไปทำ ด้านหลังนี้นะครับ ซึ่ง เดิมที จะเป็นที่ไว้ของ เราหนุนเข้ามาให้สูงขึ้นก็ ถังน้ำแข็ง กล่องเก็บสัมภาระ เก็บอุปกรณ์ต่างๆ หรือถ้าใครที่บอกว่าเอ้ยพี่ผมตั้งกล้องด้วย ก็ ติดไปที่กระติกน้ำได้เลยครับ บนนี้คืออาณาจักรของเรา เราเรือเล็ก สัมภาระอย่าขนไปเยอะ เรือเล็ก ใส่ชูชีพด้วยนะ ด้วยความรักและห่วงใยครับจาก Udy Lure ครับ ไปแล้วตกปลาแล้ว